สวัสดีค่ะ แม่ซีนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ซี ซื้อของขวัญมาให้น้อง Khaohom แต่ให้น้องเซอร์ไพรส์น้อง Khaohom นะคะ อันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันว่ามันคืออะไร พร้อมกับน้อง Khaohom ดีกว่า อันนี้ฝีมือแม่ซีเลยนะห่อเป็นแบบนี้สวยงามมาก โอเค เดี๋ยวรอน้อง Khaohom มาก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยู่กับน้อง Khaohom Chill Chill อีกแล้วนะคะ channel น้อง Khaohom Chill Chill นะคะของขวัญให้นะคะไม่ใช่วันเกิดนะคะ แม่บอกว่าอะไรคะ
ถ้าน้องหอมเป็นคนดีเป็นเด็กดี
ใช่
แม่จะมีรางวัลให้น้อง Khaohom
ใช่
นี่เมื่อตอนกลางวันที่แม่ ให้ น้องๆดูนะคะ นี่เลย
และกันไกร
เรามารุ้นกันว่าเป็น อะไร
แกะ
เดี๋ยวน้อง Khaohom แกะก่อนนะคะ
ปากกาพูดได้เลยชัวร์ ปากกาพูดได้ชัวร์ ปากกาพูดได้หนักๆเต้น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 
เต้นเต้นเต้นก่อน เรามา ลุ้นพร้อมน้อง Khaohom นะคะ เรามาทำไมนะ
แกะกันค่ะ
เรามาลุ้นนี่นะคะ เป็น
ปาก
ปากกาพูดได
กาพูดได้
้
ซื้อจากซีเอ็ดเหรอคะเนี่ย
ซื้อจากที่ไหนนะคะ CS Book ที่โลตัสอยุธยา เดี๋ยวน้อง Khaohom ขอแกะก่อน ตัวนี้นะคะมันจะเป็นเซตปากกา เซตปากกาแล้วก็มีนิทานทั้งหมด10 เล่มอะค่ะ สามารถพูดได้ ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนแล้วก็ภาษาไทยนะคะ
ภาษาไทย ก็แกะดู จะแกะกล่องขาดนะคะแกะตรงนี้ ก็
ตรงนี้ค่ะ
กล่องฮะ อุ้ย อุ๊ยอะไรอ่ะ
ก็จะเป็นพวกคู่มือค่ะ แล้วก็มีนิทานแบบนี้นะคะ หอมชอบหรือเปล่าคะ
ชอบค่ะ
ชอบมากไหม
เอาให้ไปอันนี้ไป
คือมันมีประโยชน์อะค่ะ คือซื้อแบบนี้ดีกว่าซื้อของเล่นแบบอื่นๆอะ เพราะส่วนใหญ่ของเล่นน้องหอมมีเกือบครบแล้ว แต่ตัวนี้คือ น้อง ได้ฝึกภาษาค่ะ เดี๋ยวลองก่อนลูก เดี๋ยวน้อง Khaohom ลอง จิ้มเลยค่ะ
One.
ลองตรงนี้สิคะ
สิงโตนับหนึ่ง เป็นสิงโตนับหนึ่ง
เดี๋ยวเขาจะ
เป็นถึงเจ้าป่า
อ่านตาม
ชอบออกตามล่า หาเหยื่อมากิน
ลอง
สอง
Two.
สอง
ลองตรงนี้สิคะเราจะพูดว่าไง
ยีราฟนับสอง ลองมองหาดู คอยาวเป็นคู่ อยู่ใต้ต้นไม้ สาม
พูดตามหนูพูดตามด้วยค่ะ
สาม
สาม
Three.
Three
三
三
เดี๋ยวลองนี้เลยอันนี้ข้ามมาเลยสิดูซิว่าถ้าเกิดข้ามแล้วเขาจะตรงไหมอันนี้ลองอันนี้สิ
Four.
สี่
Four.
พูดตามค่ะ
สี่ four
四
四
四
ภาษาจีนหนูรู้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเรียนมาค่ะ
ต่อไปห้าน้องหอม
ห้า
สาวภาษาอังกฤษอะไรคะ
ฟัง
五
อู โอเค
อู
ลอง
เจ็ด
เจ็ดเจ็ดเลยค่ะ
เจ็ด
ภาษาอังกฤษต่อไปภาษาอังกฤษ
เจ็ด
Seven.
พูดตามค่ะ
seven
七
七
เดี๋ยวลองอีกตัวหนึ่งนะคะเอาเป็นลองตัว
เฮ้ยเอาอันนี้ไหมคะแม่
ตัวไหนคะ อันนี้จะเหมือนกัน เอาตัวความใหญ่เอาเป็นเลข10เลยแล้วกันเดี๋ยวน้องหอมพูดตามด้วยนะคะ
สิบ
10 ten
สือ
十
ลองจิ้มตรงนี้สิคะ
แมลงปอนับสิบ บินลิบมาไกล พักเกาะใบไม้ ปีกใสแข็งแรง
บ๊ายบายกัน
บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ บ๊ายบายค่ะ